ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້เราก็จะไปเที่ยวที่สวนสัตว์อยู่โคราชเนาะเราจะว่าสิพาจะไปเบิ่งว่ามันจะมีจังแหน่ตอนนี้คืออยู่หอเนี่ยคือหอบริเวณหอที่เราอยู่เนาะมันมีห้าชั้นตอนนี้เราก็กำลังจะไปไปประมาณสี่ห้าคน นี่เราก็มาฮอดที่วันสวนสัตว์เนาะเพราะว่าเราบ่ได้ถ่ายตอนเราจ่ายตังคนละห้าสิบบาทค่าเข้าแล้วก็ทางเข้าเราบ่ได้ถ่ายเนาะถ่ายแต่นี่นี่คือรถเขาที่เขาไปนี่คือบริเวณมันรถเนาะคนก็ไปหลายมาเบิ่งสวนสัตว์เนาะจุดนี้คือจุดที่บรรจอดรถทุกปีเราจะไปกินเลี้ยงตรงนี้หากินเลี้ยงคือบริเวณนี้อันนี้คือบริเวณที่มองจอดรถนี่เราก็จะถึงเราก็จะไปข้างในเราก็จะไปซื้อจะขี่รถคันนู้นคันที่สีเหลืองๆซื้อตัวสามสิบบาทอ๋อสิบบาทนี่ลองซื้อตัวของเราซื้อตัวที่เรียบร้อยสามสิบบาทจะไปขี่รถคันนั้นตอนนี้เราก็จะรอขึ้นรถพี่น้องเอ้ยเราจะรอขึ้นรถท่านผู้ชม
พยายามบ่ต้อง
เออแต่ก็แต่
ค่ะสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำสถานที่ค่ะ อาคารสีส้มค่ะ ด้านซ้ายมือเป็นอาคารประชาสัมพันธ์ค่ะ นักท่องเที่ยวทำสิ่งของหล่นหายหรือพลัดหลงกันติดต่อได้ที่นี่เลยนะคะ
เรื่องกันคนเสียเนี่ยมันประกาศหา
ค่ะจะได้ถัดมานะคะจะเป็นร้าน gift shop ค่ะติดกัน
กันทีตะแรงกันทีแดดแดดกันที
กำลังก่อสร้าง ยังสร้างก็มี แถวสวนสัตว์กัน เราสิไปลองเบิ่งมันมีสังแหน่
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะที่มีสัตว์จากทุ่งหญ้าแอฟริกา
มา ลองไปดูเลยท่านผู้ชม
ระยะทางในการชมสัตว์ ห้ากิโลเมตร
ว่ามัน
บนพื้นที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ มีสัตว์ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ตัวมากกว่า สองร้อย ชนิดค่ะ บัตรรถไฟหนึ่งใบนะคะนั่งได้หนึ่งรอบ
ลายอยู่
ในหนึ่งรอบนั้นก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด จุดจอดด้วยกัน นักท่องเที่ยวขึ้นลงได้ทุกจุดจอดไม่จำกัดเวลาค่ะ ชมสัตว์เสร็จแล้วรอรถตามป้ายจุดจอดรถไฟจะวนมารับทุก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เก็บบัตรรถไฟไว้ดีๆค่ะ ไว้ขึ้นขบวนถัดไปด้านในได้เลยนะคะ ค่ะเข้าสู่เส้นทางการชมสัตว์แล้วนะคะ อาคารสีฟ้าค่ะด้านขวามือเลยเป็นอาคารจัดแสดงแมวน้ำและสัตว์ป่า เปิดทำการสามรอบค่ะรอบแรก สิบเอ็ดโมงตรง รอบที่สองเที่ยงครึ่ง รอบที่สามบ่ายสองโมงครึ่งค่ะเข้าทำการแสดงนะคะ จุดจอดด้านหน้าเป็นจุดจอดพิเศษค่ะ อาณาจักรสัตว์โลกใต้น้ำค่ะจะมีฮิปโปแคระตัวนาคปลาน้ำจืดติดกันเลยเต่ายักษ์อันดราบาและเต่ายักษ์ชูราบาค่ะ
เราจะไป
จุดจอดนี้แนะนำให้นักท่องเที่ยวลงชมนะคะเพราะ
ไม่รู้ว่าอะไรประมาณห้าร้อย
ค่ะลงชมและเดินชมไปได้ด้วยจะมีป้ายรอรถอยู่ตรงงูค่ะ ชมงูต่อได้เลยนะคะด้านหลังจะพบกับอีกัวน่าอนาคอนดาคางห้าสีลิงชิมแปนซีแล้วก็จระเข้ด้วยค่ะ ลงรถด้านซ้ายมืออย่าระมัดระวัง
ตอนนี้เขาก็จะไปรับชมแมวน้ำเนาะเราสิเบิ่งว่า มีจักโต สิลองไปเบิ่งมันมีแมวน้ำกี่โต มันเป็นอุโมงค์ โอ้ ใส่ละแมวน้ำคือบ่เห็น บ่ เด้ๆๆๆมันอยู่ในกระจก มันก็จะปีนขึ้นไป ไปไปเพื่อต่อเบิ่งปลา เราจะไปชมปลาท่านผู้ชม โอ้ ปลา โอ้ โอ้ตัวยังใหญ่แท้วะ
ออกบ่ได้บ่เลยตัวนี้นะ
ตัวนั้นมันใหญ่
อืม
ตอนนี้เข้ามาอะไรวะนี่สัตว์สัตว์เลี้ยงยังนี่ โอ้มันเป็นปลาสลาม โอ้มันเป็น นี่ก็คือเป็นกระดูกสัตว์เนาะที่มันตายลงแล้ว เขาก็จะมาโชว์ตรงนี้ น้ำตก น้ำตกพี่น้องไปดูงูกัน ทางเข้าทางออกคือยังนี่
นกกระหู
งู
งูมันนอน
ใช่งูโอ้งูท่านผู้ชม
งูโล อะไร
อืม
งูป้องทอง
ที่มันหลอกมันตายเลย
ก็ตัวใหญ่ไม่ตายหรอก
มันหลอกขาบเนาะ
หัวเหมือนแกะ
มันได้อีหยังกิน
ตัวมันใหญ่แท้
ตัวเดียว
ตัวเดียวมั้ง
เดียวมันใหญ่
ใหญ่ด้วยโอ้งูเหลือมพี่น้องเอ้ย โอ้ท่านผู้ชม มันใหญ่แท้
สาม สองสองสี่
อันนี้ก็สามสี่ตัวเลย โอ้
ความมัน
ไปย่างไปคนอีก
ใหญ่แท้ใหญ่
นี่
ตัวนี้กำลังน้อย
โอ้เบิ่งมันทิ่มผลไม้
โอ้โหท่านผู้ชม
เอาเอา
ลายโตจังเลยคุณ
เอานั่นขึ้นไปให้มันมันบ่กัดบ่
บ่กัดดอก นี่ โอ้ดูมันกระโดดเลย นี่ท่านผู้ชมกินมากไหม
หมูล้างเลยเนาะ
ดีมันก็ผลมันกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห
ม้วนเอาม้วนมันไป
ๆเขาว่าดื้อขึ้นลิงเนาะ ปัญหามันกระโดดมาหาเฮาล่ะ
อาเทียมันกระโดดจับ กระโดดจับผาดที่วางเลยตกน้ำเบ็บเลย
โอ้ดูดิ ไปเฮาลองไปเฮ็ดกับมันมึง
ดีฮันนั่นนะจ้วง
มันไปเสือกเก่ง
โตมันเบาได้พุ่น
มันขี่บ่
ขี่ยัง
ใส่หางมัน
ต้น
โอ้
ม้วนมันไปอันไหน
ดื้ออีหลีเว้ย ผู้ใดสั่งสอนบ่จำว่าดื้อแท้ พุ่น อยู่ซื่อบ่เป็นอีหลีเว้ย โอ้
ไปครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เป็นยาบ่ต้องแล้ว
ขออนุญาตออกตัวรถก่อนเลยนะคะ ด้านขวามือจะเป็นวัวแดงวัวป่านะคะขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเรียบร้อยแล้วนะคะ หาชมได้แค่สี่ประเทศเท่านั้นค่ะไทยลาวพม่าและเวียดนามค่ะ สำหรับจุดจอดด้านหน้าค่ะประเภทพาไปชมนกฟลามิงโกนะคะ อ่า สวนรวมสัตว์ปีกสัตว์ตัวจิ๋วตัวเล็กนะสวนสัตว์เด็กนะคะพลาดไม่ได้เลยจุดจอดด้านหน้านี้ค่ะ เป็นจุดจอดพิเศษไฮไลท์นะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆกับนกฟลามิงโกค่ะทั้งสามสายพันธุ์เลยนะคะ มีสวนสัตว์เด็กหรือซูคิโซนด้านในจะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักมากมายนะคะ มีทั้งลีเมอร์จากเกาะมาดากัสการ์ค่ะลีเมอร์หมูหริ่งลิงกระรอกจิ้งจอกทะเลทราย ปากกาลายจุดเมียแคทแม่ใหญ่รวมถึงลิงปิกมี่มาโมเสสลิงจิ๋วตัวเท่ากำปั้นมือด้วยค่ะ
เราก็มาเจอนกคือนกไอ้ยังวะนี่ ขายาวชิบหายเลย
แม่น
มันกินปลากันเนาะ มันบอกมันนอน
ถ้ายืนขาเดียวมันหลับ
มันเฮ็ดตีนคือนั้นนอนข้อโชว์คนมันเฮ็ดคือแนวติดตามมัน
นี่
มันนอนตีนมันกด
นกนกไอ้ยังนี่เขาเอิ้น
นี่มันนอนนี่คามันอยู่
พูนตัวมันนอนมันเฮ็ดตีนเออตัวนี้
นี่ตัวมันนอนนี่คาเดียวนี่
นี่ขาเออขาเดียวนะ
พูนมันเฮ็ดตีน
อันนั้นมันไม่ได้นอน
นี่มันเฮ็ดตีน
นี่ถ้านอนมันจะเอาตีนขึ้นเห็นบอกมันยืนคาเดียว
ทรมานตัวเอง
ผู้ข้าวบ่
คือผู้ออกสม
เนาะ
มันใจ มันเฮ็ดในนี้ มันใจใจ
อันนี้ไม่ใช่น้ำเขียวเขาเรียกชาเย็น
นี่นี่เด้ นี่น้ำเขียว
ชาเขียว
นี่มาครับสิเบิ่งลิง ผู้ใดอยากเบิ่งลิงเอาเด้อ
พูนชัด พูน
ลิงย่างได้บ่
ลิงย่างได้อยู่พี่
แล้วก็พูด
ฮะ
ปลา
อยู่นี่ลิงย่างได้ตอนนี้
โคราชซู
นี่ยัง
พุ่น
เออเอาไกล
บรรยากาศ
มันเบิ่งสึกว่าก็ให้
มันอยากกินติ มันว่ามีมันก็มาเกลือหยัง โอ้ก็จะได้ลูกมันนี่นะ เอาไปเลี้ยงเนาะ
ๆเออว่ะ
จนคลอดจนเกิดลูกคลอดลูกเนาะ
นี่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 
มันอยากได้ด้วยค่ะ
มันอยากดูดติ
กินน้ำบ่กินน้ำบ่
อ่ะ
มันบ่ฮอด
โอ้มันเป็นเผือก
เอ้ย
ตัวเมีย
โอ้ตัวใหญ่แท้วะ
ขาเบียด ขาเบียด
นึกว่าแต่เล่นทีเผือเมื่อกี้
ไปเหยียบหิน
ตุ่มนั่นตอนตัวหนึ่งตัวใหญ่เนาะ แฮดแฮดบ่ คนไทยเอิ้นหยัง
แรด
คนไทยเอิ้นแรด แรด แรด แรดหรือแฮด แรดมาก นี่คือตัวแฮดพี่น้อง ให้เบิ่งไกลๆเลย
เสือ
โอ้ยมันสีด
เสือดำเสือเสือดาว
มันฮ้อนแดด ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี้มันออกมา
ไม่รู้พ่อ
ยังมาหาสุขีเซยเลย
มันตัวหนึ่ง
กดตัวใหญ่
เขาใช้พัดลมใช้เองเขานะ
โอ้ นี่ตัวใหญ่นี่มาแล้วมาแล้ว
นั่นเด็กว่ะอันนี้คือสัตว์ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้
มันหิวที่นี่มันอยากกิน
เพราะจบ
ทำไม
มาเพราะมันจะนี่หนึ่งกระโดด
ถ้ามันออกมาคือชีอาร์วา
กระจกนี้นิรภัยยี่สิบห้ามิลลิเมตร ห้ามิล
ความหนา ระวังสัตว์ระวังสัตว์ห้ามเพาะ เออแถวมันเนาะแถวท้อง
มันลุกแล้วมันลุกแล้ว เราก็จะเจอสัตว์เนาะนี่ โอ้โห นี่ ท่านผู้ชมโอ้หลายตัวขนาด นี่ว่ามันเล่นกี่ตมไปก็มี โอ้ แนมเฮาอีกคน แนมเฮาอีกท่านผู้ชม นี่คือกวางเนาะ
โอ้ยปากมันนะขี้เดียวนะ
ตัวนู้นคือตัวหนึ่งท่านผู้ชม
เห็นอยู่บ่นี่
เราก็จะ
ได้บ่หนึ่ง หนึ่งสอง ไปไป
โอ้มาหลายแท้ หลาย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 นี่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  มันกวางมันเลยสั่งนี่กวาง หลายท่านผู้ชมเขาจะเอาหญ้ามาให้มันกินพุ่น โอ้หลายหลายหลาย เขาเจ้าก็เอาหญ้าเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินเนาะก็ตัด ตอนนี้เขาก็จะกลับแล้วท่านผู้ชม เมื่อยแล้วย่างเลาะ ย่างเลาะจนเมื่อยแล้วเขาก็จะกลับ ค่ำแล้วฝนจะตกแน่ นี่คือบริเวณตอนเราก็มาบนจอดรถ ฝากติดตามซองนี้เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ของพวกเราเนาะจะเฮ็ด ในประเทศไทยแหละระยะที่เราอยู่ในเมืองไทยเราก็จะเฮ็ด ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวหรือว่าไปหยัง เราก็จะเฮ็ดให้ทุกทุกคนเบิ่งเนาะ จะได้ก็ ขอจบคลิปเพียงนี้เนาะสบายดี